ที่เราเรียกจดหมายน้อย ภาษาพูดนะ จดหมายน้อย เคยเคยได้ยินไหมจดหมายน้อย บันทึกเล็กๆอ่ะ ป่าลงไปอะไรพวกนี้ทั้งหลายแหละ อันนี้ cover นะ หนังสือที่เจ้าหน้าที่จะทำขึ้นเลย จดหมายน้อยบันทึกเล็กๆเราบอกเฮ้ย มันจะเป็นหนังสือราชการได้ไง ก็เนี่ยเข้าปิ้งกันมาก็เยอะ หรือไม่เข้าปิ้งก็เยอะ ไอ้จดหมายน้อยเนี่ย มันมีเรื่องนะ จดหมายน้อยมีผมช่วยคน ชีวิตรอดไป อยู่คนหนึ่ง เป็นหัวหน้าเป็นเลขานุการกรม แต่แรกเป็นหัวหน้าแผนกคลัง อธิบดีสั่งเรื่อย เออ วันนี้พาผู้เชี่ยวชาญ ไปเลี้ยง มีสมัยก่อนนู้นนะ เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ไปเลี้ยงหมดไปตั้งหกร้อย หกร้อยเลี้ยงผู้เชี่ยวชาญ ไปทำเบิกมาให้หน่อย หัวหน้าแผนกกลางก็ เลี้ยงแล้วจะไปเบิก ไม่อยู่อะไรนะอยู่นู่นสภาวิจัย ผมอยู่สภาวิจัยเก่า มันมาถึงก็ มันก็ไปเมคเรื่อง ทำบันทึกเสนอนี่อธิบดีสั่งนะ หกร้อยบาท จะเบิกไม่ได้ ก็พามไปเลี้ยง ไปรับแขกก็ไม่ได้ ระเบียบตอนนั้นไม่เคยมี เรียนอาทิตย์เรียนเลขาธิการ ด้วยวันนี้วันนี้ได้พาผู้เชี่ยวชาญ ไปเก็บตัวอย่างหอยที่ ชลบุรี นะค่าเหมาเรือออกไปเก็บตัวอย่างหอยหกร้อยบาทเนี่ย มันก็ทำบันทึกขึ้นมา เมคขึ้นมาแล้วอธิบดีก็อนุมัติ แล้วเอาเงินมาคืนแกหกร้อย มาประเภทนี้มาเรื่อยมันก็ปวดหัวมันก็ถาม นะ ผมจะแย่เอานะเนี่ยเมคเมคเนี่ยนะมันสตงตรวจตรงนี้เลย ทำไง บอกเฮ้ยต้องระวังนะ มันก็ ไปทำจดหมายน้อย ทำบันทึก ทำบันทึกเล็ก ไอ้ไอ้เรื่องที่คุณจะเมคอะไรทั้งหลายแหละคุณก็ เมคไปเบิกเขาก็เบิกแต่ทำจดหมายน้อย บันทึกเล็ก เรียนท่าน ตามที่บัญชาให้ ไปทำเรื่องเบิกเงิน ค่าไอ้นี่เท่านี้นี้ได้ทำบันทึก มาเพื่อขอเบิกแล้วจดหมายน้อยปะหน้ามัน หรืออย่าลืมนะเก็บก๊อปปี้ไว้นะ ลงวันที่ไว้ด้วย ผมก็เก็บ เก็บบันทึกนี้ไว้เลยนะ จนทั้งอธิบดีเกษียณ สมัยก่อน เราเรียกอะไรสปกสตง มันเข้าไปตรวจ สันติบาล มันก็ใครไปแจ้งบอกว่ามีการทุจริต มันก็ถูกสอบ มันประมาณทำอยู่สี่ห้าปีนะที่มันทำเอกสารจดหมายน้อย ผมก็เก็บไว้หมดเลย พอสตงท้วงมันเนี่ยนี่ทำเรื่องทุจริตเบิกมาเรื่องนี้เบิกมา ผม ทำตามคำสั่งของ เลขาธิการสั่งให้ผมทำอย่างนี้พอจดหมายน้อยเอาให้เขาดูหมดเลย มันเลยรอด ไม่งั้นมันไม่ได้รับเงินบำนาญ ถูก ปรับแง่ๆเลย มันก็มาขอบคุณผมใหญ่เลยอาจารย์ ช่วยผมมาเนี่ย ผมบอกแล้วไง ผู้บังคับบัญชาสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ทำแล้ว ขัดคำสั่งไม่ได้ใช่ไหมอธิบดีสั่ง ทีนี้มันก็ต้องไปเมคใช่ไหม ไปเมคเรื่องขึ้นมาเรื่องทั้งหลายแหล่เมค ทีนี้มีอยู่หนหนึ่งครับ ที่ผมไปรู้เรื่องนี้เข้าเพราะเหตุอะไร มีอยู่หนหนึ่งอธิบดีนี่แหละ ท่านสั่งผมให้ผมไปรับผู้เชี่ยวชาญ ชาติไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว บอกให้พาไปที่ บางแสนนะ ให้พาเขาไปดูหน่อย เขาเขาพาเขาไปเที่ยวว่างั้นแต่แล้วมื้อกลางวันเลี้ยงเขาด้วยนะ สั่งผมเลี้ยงเอารถหลวงไปไปเสร็จแล้วผมจะเลี้ยงอาหารเขา เลี้ยงเสร็จแล้ว เวลาเบิกเงิน ผมก็ เงินผมควักก็ให้แล้วเงินไม่ให้ผมอ่ะ อธิบดีสั่งให้ผมอ่ะผมบอกว่าผมพาไปแล้วพาไปเลี้ยง ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาเบิกให้ ไม่เบิกได้ไง อธิบดีต้องเงินควักของตัวเองเลย เพราะเขาเขา ท่านก็เขียนโน้ตอันหนึ่งแล้วสั่งไปที่เพื่อนผมคนนี้สั่งไปบอกว่าให้ไปทำด้วย มันก็เลยเขียนอย่างเนี้ย พาผู้เชี่ยวชาญไปเก็บตัวอย่างหอยค่าจ้างเหมาเรือ มันไม่ตรงกัน นี่ผมถึงได้รู้เรื่องไงว่า นี่ ไอเอกสารด้านราชการเนี่ย ที่มันทุจริตกันทั้งหลายแหล่เนี่ยถามว่ามันทุจริตอะไร มันเบิกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เยอะ เมคไงเข้าใจไหม เมคตั้งเรื่องให้มันเข้าตามระเบียบ ทีนี้ไอ้คนทำมันตายอ่ะ มีจาก ตัวนี้ก็เหมือนกันผม ผมก็มีเรื่องเหมือนกัน ผมก็ต้องมาระมัดระวังนะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองทั้งหลายผมทำงานเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีตอนนั้น มีรัฐมนตรีทบวงสมบัติเสนา ตอนเหตุการณ์สิบสี่ตุลาเนี่ย สิบสี่ตุลาตอนนั้นเดือนตุลา มันประท้วงกันที่ หน้าพระรูปสนามหลวงที่ธรรมศาสตร์ รัฐมนตรีก็สั่งปลัด ให้ แจ้งไปมหาลัยต่างๆบอกว่า ให้มหาลัยเนี่ย งดการ อภิปรายเรื่องเกี่ยวกับการเมือง ไม่ไม่ให้มีการอภิปรายเรื่องการเมืองสมัยนั้นปฏิวัติจอมพล ถนอม สั่งปลัดมาบอกว่าให้ไปสั่งมหาลัย บอกออกหนังสือรายการนี้ บอกว่ามันก็ไปห้าม ก็ออกไป มาใหม่อันหนึ่ง ให้ มาสั่งอีก บอกว่าให้ไป มหาลัยธรรมศาสตร์ ปิด ปิดมหาลัยเพราะว่าเป็นที่มั่วสุมไอ้พวกนี้มันประท้วงกันอยู่เรื่อยไม่ยอมเลิกที่ลานโพ ผมขึ้นไปกับปลัดไปหารัฐมนตรี รัฐมนตรีสั่งบอกให้ออกหนังสือ ปลัดก็ท้วงบอกว่า เราสั่งไม่ได้ เพราะว่าเป็นอำนาจของ มหาวิทยาลัยเรื่องของสภา ผมเป็นรัฐมนตรี ผมเป็นปลัดทำไมสั่งอธิบดีไม่ได้เพราะท่านคุ้นกับกระทรวงเก่า เห็นไหม แต่ระบบอะไรไม่ใช่ ก็ให้สั่ง ก็ทวงแล้ว ถ้าทวงแล้วอย่างนี้ท่านไม่เชื่อ เราไม่ไม่ทำก็ไม่ได้ ผมเป็นคนร่างเองผมก็ร่างบันทึก ด้วยให้กับหลักเซ็น ด้วยพระนาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีบัญชาว่าอย่างนี้นี้นี้สั่งเขียน ทีนี้ก่อนที่ปลัดแล้วปลัดให้ปลัดเซ็นไงเพราะรัฐมนตรีสั่งอธิบดีไม่ได้ มันมันมันต้องผ่านโดยปลัดเป็นคนสั่ง หมายความว่าถ้าถ้าซวยก็ซวยปลัด นักการเมืองก็รอดนึกออกไหม แต่ปลัดจะสั่งเพราะปลัดก็รู้อยู่เพราะปลัดเองคือเป็นอาจารย์เป็นรองอธิการเคยคุมอะไร รู้ nature คุมอะไร